โปรตุเกสเป็นประเทศที่น่าไปที่สุดสำหรับคนที่ผิดหวังในชีวิต คนที่บ้านแตกสาแหรกขาดคนที่ไปประเทศอื่นไม่ได้แล้ว สมควรจะไปโปรตุเกส เขาไปเก็บผลไม้ราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่คนที่หาไวเก็บไวที่เป็นชาวไร่ชาวสวนนี่ได้ ได้เดือนละแสนกว่า
อืม
Alright, alright, alright.
ค่ะ
อายุเกินหกสิบแล้วไปไหนไม่ได้
อ้าว เหรอ?
ครับไปไหนไม่ได้ เสร็จแล้วเมื่ออยู่ได้พักหนึ่งไปรู้จักกับคุณอนบพี่อนบเนี่ยเป็นคนชัยนาท พี่เคยช่วยเหลือเขาไปทำงานที่ซัมซุงฟอร์โมซาไต้หวัน
ค่ะ
เขาอายุเจ็ดสิบห้าแล้วตอนเนี้ย ตอนนั้นเขาอายุประมาณเจ็ดสิบต้นๆนี่แหละ
อืม
ชวนพี่ว่าเรียกพี่ว่าป๋า พอดีทางโปรตุเกสเขามีงานเกษตรป๋าก็ไม่มีงานทำก่อสร้างแล้ว ความรู้ความสามารถของป๋าพอมี ป๋าทดลองไหมครับ
อืม
ไปไหม ได้ ก็เลยพาพี่ไปสมัครกับบริษัทจัดหางานแห่งหนึ่งที่นนทบุรี
อืม
ท่าทราย
ค่ะ
หลังจากที่คนไทยสัมภาษณ์ป๊บก็ให้พี่สัมภาษณ์เหมือนที่เราคุยกันตอนนี้ตอนนั้นเขาซิเขาเรียกว่าใช้สกายป์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช้สกายป์สัมภาษณ์กับนายจ้างชาวยุโรปเอ่อเป็นผู้หญิงเป็นเป็นนางสาวอยู่ มันมีคู่แข่งอยู่คนหนึ่งที่สัมภาษณ์สองสามคนเนี่ยคนหนึ่งไม่มา
อืม
คนที่วัดนัดมาแล้วรับรับจะสัมภาษณ์กับนายจ้างเขาเอาคนเดียวนะสามคนเนี่ย
ค่ะ
คนที่โคราชเก่งมากเป็นหนุ่มด้วยหน้าตาหล่อเหลาด้วย
อืม
ทะลึ่งขาดงานสัมภาษณ์แต่พี่คนเดียว
อ๋อ สัมภาษณ์ทีเดียวผ่านไปเลย
สัมภาษณ์แล้วก็ผ่านเลยเพราะว่าคนนั้นไม่มาสัมภาษณ์ไงพี่ไม่มีคู่แข่งไง
<chuckles> แล้วไปโปรตุเกสนี่ไปอยู่กี่ปีอะคะ เนื้องานเป็นยังไงบ้างคะ เล่าให้ฟังหน่อย
โปรตุเกส ไปอยู่เป็นประเทศที่น่าอยู่ที่สุดในยุโรป สงบร่มเย็นค่าใช้จ่ายถูก คนโปรตุเกสเป็นคนที่ใจดีรักคนไทยอันดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นประเทศโปรตุเกส เขาจะอยู่แบบสงบร่มเย็นชีวิตของเขาคือ กาแฟ
อืม
กับเบียร์ ขนมปัง จืดๆแข็งๆ
ค่ะ
บาร์ในขับยกเว้นลิสบอนนะหาแทบไม่เจอ
ค่ะ
บางทีขับรถเบนซ์ขับ ปอร์ชขับอะไรขับอะไรสารพัดวอลโว่อะไร จอบเสียมเต็มหลังหลังรถ
อืม
เขาไม่มีคุณหนู อันนี้ยกเว้นลิสบอนพี่ไม่เคยสัมผัส
ค่ะ
ต่างจังหวัดหรือเมืองต่างๆเหมือนกันหมด โปรตุเกส
อืม
โปรตุเกสเป็นประเทศที่น่าไปที่สุดสำหรับคนที่ผิดหวังในชีวิต คนที่บ้านแตกสาแหรกขาดคนที่ไปประเทศอื่นไม่ได้แล้ว สมควรจะไปโปรตุเกส
ค่ะ
เหตุผลเพราะว่าเงินเงินเดือนไม่แพงนักประมาณหกร้อยห้าสิบยูโร
ค่ะ
กินอยู่หากินเองแต่บ้านนั่นนายจ้างจัดให้หากินเองไม่เป็นไร shopping center หรือว่า ห้างสรรพสินค้าหรือศูนย์การค้าเนี่ย อาหารถูกกว่าประเทศไทย
อืม
เนื้อไก่หมูเนี่ยถูกไข่ถูก และคนงานคนที่ใช้แรงงานส่วนมากนายจ้างจะบอกว่าอยากได้ที่ดินสักเท่าไหร่ ไม่กว้างมั้งได้ จะตั้งฟาร์มเลี้ยงไก่จะปลูกผักผลไม้พริก อะไรขายเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่พี่ไปพี่ต้องเอาเม็ดพืชพันธุ์ของไทยเนี่ยเอาไปให้เขาปลูก หมูไปไก่มาแลกกันกินขาย
อืม อืม
และก็หลังจากได้บัตรบัตร residencia เนี่ยหลังจากไปอยู่ได้สองปีเนี่ย
ค่ะ
ได้หนึ่งปีเนี่ยจะได้บัตร residencia ทุกสองปีเดี๋ยวนี้ได้สามปีพี่ได้สามปี ทุก จะบินไปไหนในยุโรป ยกเว้นอังกฤษใช่ไหมเพราะเขาออกจาก อี ยู ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เขาไปฟรีได้เลยนั่งเครื่องบินเจ็ดแปดสิบยูโรร้อยกว่ายูโรไปเลยอเมริกาเอยไม่ใช่ เอ่อสวิตเซอร์แลนด์เยอรมัน
ค่ะ
ฝรั่งเศสอิตาลีสเปนสเปนเนี่ยพี่ขับรถข้ามไปสามสิบกิโลก็ถึงแล้ว
อืม อืม
ในยุโรปไปได้หมด
อืม
เนเธอร์แลนด์ ไปสเปนเออไปทำงานเนี่ยสามสี่เดือนได้
อืม
ไม่ถูกกฎหมายแต่ไม่ผิดกฎหมาย
ยังไง
เพราะมีบัตร residencia เขาบัตรเขาเรียกถ้าเป็นอเมริกาเขาเรียกถ้าเป็นอังกฤษเขาเรียก
อ๋อ
work permit ใช่ไหมครับ
คล้าย ๆ Green คล้าย ๆ Work Permit คล้าย ๆ Green
work work permit ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นไต้หวันก็จี้เหลียวเจิ้น
ๆ ค่ะ
ถ้าเป็นอาหรับเขาเรียกกามา
อืม
มีบัตรอันนี้เข้าได้ทุกประเทศในยุโรปที่เป็นกลุ่ม อี ยู
อืม
ทำงานได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเคยได้ยินบ้างไหมว่าเดี๋ยวนี้ คนไทยบางส่วนมากที่โปรตุเกสตอนนี้ที่เขามีบัตรแล้วเนี่ย เขาไปเก็บผลไม้ราสเบอรี่บลูเบอรี่แบล็คเบอรี่
ค่ะ
อะไรที่ที่ประเทศสวีเดนกับฟินแลนด์
ค่ะ
นั่งเครื่องบินไปร้อยกว่ายูโร คนที่หาไวเก็บไวที่เป็นชาวไร่ชาวสวนอยู่นะ ได้เดือนละแสนกว่า
อืม
ได้เงินเสร็จสามเดือน บางทีงานยังไม่เสร็จหรือผลไม้ป่ายังมีอยู่สี่เดือนก็กลับมาโปรตุเกสก็ทำเรื่องบินกลับมาประเทศไทย
อืม
เสร็จแล้วก็บินกลับเข้าโปรตุเกสต่อโดยไม่ต้องทำเรื่องใหม่เพราะมันมีบัตรตัวนั้นอยู่แล้ว
อืม
เหมือนพี่จะไปเดือนหน้าเนี่ยสิงหาคมเนี่ยไม่รู้วันใดวันหนึ่งนะพี่ก็มีบัตรเหลืออีกสองปี
ค่ะ
ครับ
ก็แสดงว่าพี่ปิติเนี่ยสามารถบินไปที่โปรตุเกสได้ตลอดเลยเพราะว่าตัวบัตร Residencia นั้นยังมีอายุ
ยังมีอายุโปรตุเกสและทุกทุกประเทศในเครือ
ยุโรป
ยุโรป
สหภาพยุโรป
ครับ
อ๋อ